หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวยค่ะ วันนี้เราพาไปดูผู้นำทางธุรกิจอินโตฟาร์มที่จังหวัดอ่างทอง ที่ทำฟาร์มเมลอนครบวงจร และส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณใบน้อยสุวรรณชาตรีอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ ท่านอธิบดีคะปัจจุบันนี้เรามีนักธุรกิจรุ่นใหม่เกิดขึ้นมากนะคะ ซึ่งทางกรมเองได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักธุรกิจเหล่านี้เติบโตไปพร้อมกับชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ดีพร้อมนะครับได้มุ่งเน้นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันระหว่างภาคอุตสาหกรรม และก็ชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับด้วยการพัฒนาโมเดลการส่งเสริมอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่ นั่นก็คือโมเดลชุมชนดีพร้อม ที่พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไปกับพร้อมกับชุมชน โดยการเชื่อมโยงระหว่างภาคธุรกิจอุตสาหกรรม และก็ชุมชนให้เติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน ซึ่งมี 4 ขั้นตอน 1 ก็คือการค้นหาและบอกต่อ 2 ประสานประโยชน์ แล้วก็เสริมแกร่งก็สุดท้ายก็คือยกระดับนะครับ
ทราบว่ามีการค้นหาธุรกิจนะคะเพื่อที่จะมาเป็นต้นแบบในการทำธุรกิจร่วมกับชุมชนหลายแห่งมีที่ไหนบ้างคะ
ครับก็ที่ผ่านมาทางดีพร้อมได้มีการเฟ้นหาโมเดลชุมชนดีพร้อม มาตลอดนะครับอย่างเช่นอินโตฟาร์มซึ่งเป็นการทำสวนเมลอนขนาด 15 โรงเรือนที่เกิดขึ้นจากความรักการดูแลเอาใจใส่และชื่นชอบในผลไม้ ซึ่งเมลอนของอินโตฟาร์มเนี่ยมีการแปรรูปเป็นสินค้าทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่จำหน่ายในร้าน เพื่อให้ลูกค้าที่มาเที่ยวสวนและชมงานในการสานพลาสติก รวมไปถึงทานเมลอนหลากหลายเมนู ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าสำหรับการซื้อกลับบ้านเพื่อเป็นของฝากของที่ระลึก
ทางกรมเองมีการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจอินโตฟาร์มให้มีความเข้มแข็งอย่างไรคะ
ครับก็ต้องบอกว่าพื้นฐานของธุรกิจนะฮะของอินโตฟาร์มสมัยรุ่นพ่อแม่นะฮะที่มีธุรกิจเกี่ยวกับการทำตะกร้าพลาสติกนะครับโดยมีการทำงานร่วมกับชุมชนอยู่แล้วนะครับพอรุ่นลูกเข้ามาทำฟาร์มเมลอนนะครับดีพร้อมก็เข้าไปเสริมแกร่งสู่ชุมชนดีพร้อม มิติแรกก็คือแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเฉพาะราย โดยการพัฒนาตัวผู้ประกอบการดีพร้อมฮีโร่ให้มีความเข้มแข็งเพื่อที่จะสามารถดึงเครือข่ายกลุ่มชุมชนรอบฟาร์มของเขานะครับให้เข้มแข็งไปด้วยนะครับ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับโดยบูรณาการร่วมกันกับคณะเทคโนโลยีชีวภาพนะฮะ มหาวิทยาลัยอาสสัมชัญด้วยการนำนวัตกรรมการผลิตการแปรรูปใหม่ๆนะครับมาใช้ในการเพิ่มการแปรรูปจึงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเป็นไอศกรีมเมลอนก็มีรสชาติต่างๆแล้วก็ไอศกรีมเจลาโต้สำหรับผู้บริโภคกลุ่มวีแกนคุกกี้ชิโรอิขนมเปี๊ยะไส้เมลอนน้ำสลัดเมลอน2นะครับก็แผนพัฒนาเชิงพื้นที่แบบองค์กรรวมนะครับโดยเชื่อมโยงกับแนวคิดการพัฒนาเชิงพื้นที่แบบองค์กรรวมของบริษัท สลิดนะครับจำกัดในทุกมิตินะครับประกอบด้วยมิติอาชีพสุขภาพสิ่งแวดล้อมสังคม และก็การศึกษานะครับซึ่งนำไปใช้ในการทดลองทำแผนชุมชนดีพร้อมส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วงเนี่ยอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเนี่ยครับสามารถวางแผนการผลิตให้มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกอันนึงก็คืออินโตฟาร์มเนี่ยมีพื้นที่ว่างซึ่งมีแนวคิดนะครับก็คือร่วมกับกรมส่งเสริมเนี่ยที่จะทำให้ตลาดชุมชนดีพร้อมเนี่ยเป็นรูปแบบ rustic market โดยการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสินค้าชุมชนเกษตรที่จะนำมาจำหน่ายในพื้นที่อินโตฟาร์มตรงนี้นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยสำหรับชุมชนอินโตฟาร์มเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเขานะครับมีทั้งหมด6กลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงบูรณาการแต่ละครัวเรือนเนี่ยก็มีประมาณสัก 2-3 คนรวมแล้วก็ประมาณสัก200กว่าคนชาวบ้านอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้นะครับมีรายได้แล้วก็รวยด้วยกันกับบริษัทอินโตฟาร์ม
ก็ที่เราทำอยู่ก็จะมีกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่อะนะคะ ซึ่งมะม่วงเนี่ยเขาปลูกเยอะ ซึ่งเราก็จะช่วยจำหน่าย เพราะการส่งลงหรือส่งแบบทีละเยอะๆราคามันก็อาจจะได้น้อยหน่อย เราก็เลยจะคัดมาจำหน่ายหน้าฟาร์มเป็นของฝากของดีอ่างทองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลุ่มมะม่วงเนี่ยมันไม่ได้ออกทั้งปี ฉะนั้นเขาก็จะปลูกกล้วยเสริมด้วย เราก็จะแนะนำให้เขาทำพวกกล้วยอบลมร้อน กล้วยหนึบที่กำลังนิยมตอนนี้ แล้วก็มาแพ็คจำหน่ายหน้าฟาร์ม คือช่วยเหลือเขาด้วยการไปแนะนำอุตสาหกรรมก็พาอาจารย์มาช่วยแนะนำกลุ่มเวลาแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปช่วยดู เราก็จะมีโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระราชินีนะคะ ที่สีบัวทอง ที่นั่นก็จะปลูกผักสลัดเยอะ จะไปนำมาใช้ในครัวของเราด้วย แล้วก็จำหน่ายให้คนที่มาเที่ยวได้ซื้อกลับด้วย แล้วก็อย่างแพคเกจจิ้งของเรา เราก็จะเลือกที่มีในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าสานพลาสติก หรือลังไม้ที่ให้ช่างไม้ในชุมชนที่เขาทำช่วงว่างจากการมีงานเขามีอุปกรณ์อยู่ เราก็จะเข้าไปช่วยดีไซน์แบบว่าลองทำเป็นลังไม้สำหรับใส่เมลอนไหมจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีกลุ่มที่ปลูกเมลอนในพื้นที่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ อีก2กลุ่มที่เราเข้าไปช่วยเหลือในการนำมาช่วยจำหน่ายอย่างแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยก็จะแนะนำตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดอ่างทองให้ลูกค้า อย่างชุมชนตรงใกล้ๆเราเองเนี่ยก็คือวัดบ้านพาน ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเราจะบอกว่าแวะไปสิคะวัด 900 กว่าปีสวยมากทำจากเบญจรงค์ทั้งหมดเลย แล้วก็บริเวณรอบๆวัดก็จะมีร้านค้า ร้านอาหารของชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะการที่เราช่วยเหลือชุมชนแล้วชุมชนแข็งแรงเนี่ยเรามองว่าอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเท่าที่คุยกับกลุ่มที่ทำกล้วยอะนะคะเขาก็จะบอกว่ารายได้มันดีขึ้นเพราะปกติกล้วยมันขายได้หวีละ5บาทถึง10บาทพอเอามาแปรรูปแล้วเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมากกว่าอย่างมะม่วงก็เหมือนกันค่ะเรารับซื้อในราคาที่สูงกว่าลงคือแต่เขาก็ต้องทำให้ได้คุณภาพที่เราขายได้เขาก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะทำให้มันดีให้มันสวยพอเขาแข็งแรง คือเราก็มีแรงงานเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ชุมชนก็เข้มแข็งแล้วก็เหมือนทำให้แบบ หมู่บ้านเราน่าอยู่ขึ้นใครๆก็อยากมาเที่ยว
การทำธุรกิจตามโมเดลชุมชนดีพร้อมจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวมากขนาดไหนคะ
ครับก็จากสิ่งที่ดีพร้อมสนับสนุนร่วมกับสิ่งที่ผู้ประกอบการได้ไปต่อยอดร่วมกับชุมชนนะครับ ที่เน้นการสร้างเครือข่ายกระจายรายได้ โดยผู้ประกอบการจะได้รับการติดอาวุธทางธุรกิจนะครับ3ด้านได้แก่ตัวผลิตภัณฑ์ที่มีผลประกอบการในระดับที่ดี ผลิตภัณฑ์อยู่ในความต้องการของตลาด ผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นแข็งแกร่งอย่างมากยิ่งขึ้นออกไปแข่งขันในตลาดโลกออกไปค้าขายในต่างประเทศได้ แล้วเมื่อพัฒนาไปถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยจะมีการช่วยทำให้เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน และก็ซึ่งคาดว่ามีผู้ประกอบการจะมีรายได้ในเฉลี่ยเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า30%ครับ
การสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้เข้มแข็งและมีการช่วยเหลือชุมชนไปพร้อมกันจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับไอเดียพารวยค่ะ